One, two, three, funky.
My darling, I love you, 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 I love you.
ทุกคนเคยคิดป่าวว่าทำไม backpacker เนี่ยถึงชอบจัดกระเป๋าใน backpack ใบเดียวทั้งๆที่กระเป๋าลากเนี่ยมันสะดวกสบายกว่าแล้วก็ใส่ของได้ครบกว่าเดี๋ยววันนี้คิมจะมาโชว์ให้ทุกคนดู วันนี้เนี่ยคิมจะมาบอกวิธีการจัดกระเป๋า backpack ของคิมนะคะ เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือต่างประเทศประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ขึ้นไปเนี่ยคิมจัดยังไงนะคะ ให้ได้ของครบทุกอย่างในกระเป๋าใบเดียว เวลาที่คิมไปต่างประเทศเนี่ยคิมก็จะใช้กระเป๋าหลักๆสองใบนะคะ ก็คือกระเป๋าใบใหญ่นะ อันนี้มันคือยี่ห้อ osprey นะคะ แต่ว่าคิมจำรุ่นไม่ได้ เดี๋ยวคิมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ description box ข้างล่างนะคะ เป็นสีม่วงนะคะทุกคน แล้วก็คิมก็สลักชื่อไว้ตรงนี้นะคะ กระเป๋าหนึ่งก็คือเป็นกระเป๋าเล็กนะ ของ osprey เหมือนกันนะคะทุกคน คิมก็ไปหาซื้อให้สีมัน match กัน มันมีช่องให้ใส่ของแบบเยอะมากๆเลย ก็คือจะเปิดด้านหน้านะคะ แล้วก็ตรงนี้เปิดด้านหลังได้ด้วย ตอนแรกเวลาซื้อมามันจะงงหน่อยทุกคน เพราะว่ามันมีแบบไอซิปล็อกอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆ นี่ฝาข้างหลังด้วยทุกคน นี่คือฝาข้างหน้า นี่คือฝาข้างหลังนะคะทุกคน วิธีจัดกระเป๋าของคิมนะคะ อย่างอื่นเลยเราต้องเอาเสื้อผ้าก่อนใช่ไหม อย่างแรกเนี่ยคิมจะเอาผ้าเช็ดตัวนะคะ ไว้ตรงตูดข้างล่างสุดเลยนะทุกคน ไว้ฝาข้างล่างสุดเลย เวลาเราถึงที่พักเนี่ยบางคนก็อยากอาบน้ำก่อนนะทุกคน ก็เนี่ยเปิดตูดแล้วก็หยิบผ้าเช็ดตัวไปได้เลย ไม่ต้องบอกว่ามาค้นหาทีหลังนะคะ ทุกคน ต่อมาก็เป็นเสื้อกับกางเกงค่ะทุกคน เสื้อกับกางเกงเนี่ยคิมไม่ได้เอาไปครบทุกตัว สมมติว่าคิมไปเจ็ดวันคิมไม่ได้ไปครบเจ็ดวัน นี่ก็เป็นเสื้อยืดนะคะ เราไปหน้าหนาวจะดีหน่อยทุกคน เพราะเราอะใส่เสื้อซ้ำได้ กางเกงก็เหมือนกัน กางเกงก็คือไม่ได้เอาไปแบบทุกตัวนะคน คิมจะเอาพวกกางเกงยีนหรือไม่ก็เป็นกางเกงแบบ เหมือนกางเกงวอร์มไปเงี้ย มันใส่ซ้ำได้ แล้วก็เสื้อผ้าส่วนใหญ่ที่คิมเอาไปเนี่ยจะเป็นสีเข้มๆหน่อย ไม่ใช่สีขาวนะทุกคน ไม่งั้นมันจะเลอะง่าย แล้วเราจะใส่ซ้ำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดไม่อยากใส่ซ้ำเนี่ยเราก็ไปซักเอาก็ได้ทุกคน ซักแล้วก็ตากในห้อง เสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะหาถุงผ้าตาข่ายอะไรเงี้ยมาใส่พวกชุดชั้นในนะคะ แล้วก็ถุงเท้า อันนี้คือชุดชั้นในกับถุงเท้านะ คิมแนะนำว่าใส่ตาข่ายนะคะ แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเลย แต่ว่าคิมหาถุงผ้าไม่เจอ โอเค ตอนนี้ข้างล่างสุดเป็นผ้าเช็ดตัวนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้ากางเกง แล้วก็ชุดชั้นในถุงเท้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ คิมจะหากระเป๋าแยกอย่างนี้นะทุกคน ข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในก็จะเป็นพวกสายชาร์จกล้อง สายชาร์จคอมนะคะ สายชาร์จ power bank แล้วก็ที่สำคัญนะทุกคน คือปลั๊กสามตา นี่ปลั๊กสามตาแบบมันมีประโยชน์มากๆ เพราะเวลาเราไปที่พักอย่างเงี้ย บางทีโรงแรมหรือที่ห้องพักเราเนี่ยมันมีปลั๊กหัวเดียวนะคะทุกคน เราก็สามารถเสียบแล้วก็ต่อได้แบบชาร์จกล้อง อันนึงชาร์จคอม อันนึงชาร์จ iPad อะไรอย่างเงี้ย ทีเดียวเลยไม่เสียเวลา แต่ว่าอันเนี้ยคิมไม่แนะนำให้เอาแบบนี้นะทุกคน คือปกติแล้วคิมจะเอาที่มันเล็กกว่านี้ แล้วก็จะมีฝาครอบนะคะ กันพวกน้ำเข้าไปอะไรเงี้ย กลัวไฟช็อต และอย่างหนึ่งที่ต้องมีนะคะ ก็คืออะแดปเตอร์เว้ย เพราะเวลาเราไปต่างประเทศบางที่เนี่ย หัวปลั๊กของเขากับหัวปลั๊กของเราเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะก็เอาไปแปลงเอาไปเผื่อไว้ก่อนนะแล้วก็อีกที่สำคัญนะคะที่คิมแบบเวลาไปเดินทางมาแล้วก็รู้ว่ามันจะต้องมีก็คือเชือกไว้ทุกคนเดี๋ยวคิมจะโชว์ให้ทุกคนดูว่าเชือกเนี่ยมันสำคัญยังไงถ้าเกิดเราไปต่างประเทศแบบไปนานๆหน่อยเนี่ยเสื้อผ้าเราไม่พอเราต้องซักเสื้อผ้าซักชุดชั้นในอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เชือกนะคะแบบผูกไว้ตรงในห้องอะค่ะแล้วก็ ตากได้เดี๋ยวทุกคนดู หาที่ผูกตรงไหนก็ได้ เวลาเราซักเสื้อผ้ามาซักผ้าขนหนูมาแล้วก็มาตากได้ เนี่ย ส่วนชั้นบนสุดก็เป็นพวกสกินแคร์หรือพวกแบบครีมอาบน้ำอันนี้คือเป็นกระเป๋าใส่พวกเครื่องน้ำอันนี้ครีมซื้อที่ไดโซะนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมันจะเป็นประมาณนี้ อย่างนี้แล้วก็เนี่ยก็คือแขวนในห้องน้ำได้นะทุกคนอันนี้ก็ใส่พวกแบบ ครีมอาบน้ำแชมพูอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ใส่พวกแปรงสีฟัน cotton bud อันนี้ครีมไปเจอมาที่แบบตลาดมือสองนะคะยี่สิบบาททุกคนแต่ว่าดีกว่าไดโซอีก เป็นช่องเลยทุกคนแล้วก็มีที่แขวนนะคะพวกครีมอาบน้ำแชมพูแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยครีมจะไม่เอาจากบ้านไปนะครีมจะไปซื้อที่เซเว่นแบบไม่เกินร้อยมิลอะไรเงี้ยก็คือใช้หมดแล้วก็ทิ้งเลยหรือบางทีครีมก็ไม่เอาไปเลยนะคะค่อยไปซื้อตามเซเว่นหรือร้านสะดวกซื้อที่นั่นก็ได้อะไรเงี้ยทุกคนส่วนที่ที่เอาไปเนี่ยก็คือทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าไม่เกินหนึ่งร้อยมิลนะคะ มันก็ใส่เข้าไปเลยแล้วก็เก็บ เสร็จแล้วเนี่ยมันยังมีที่ว่างอยู่นะคะอีกชั้นหนึ่งครีมจะใส่พวกเครื่อง entertain นะเครื่อง entertain ของครีมก็อาจจะหมายถึงนี่เลยเครื่อง entertain ของครีมก็คือเนี่ยค่ะนิยาย เอาไปเลยเล่มหนึ่งหรือไม่ก็เอาสมุดไปนะคะเอาไว้จดไดอารี่อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็ปิด นี่นะคะ รูดอันนี้จะเป็นแบบรูดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยทุกคนถ้าดูตรงนี้มันจะมีช่องว่างนะเห็นไหมช่องว่างด้านหน้าครีมก็จะใส่พวกกระเป๋าผ้าเนี่ยเวลาเราแบบว่าไปถึงที่นู่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะไปเดินช้อปปิ้งเดินซื้อของกินเนี่ยเราก็เอาถุงผ้าไปนะคะใส่ไว้ด้านหน้าเลยเอาแบบนี้ไปก็ได้ เอาไปสองถุงสามถุงอะไรเงี้ย นี่ นี่นะคะเต็มแล้วส่วนแล้วก่อนจะปิดเนี่ยตรงนี้มันจะมีช่องให้ใส่นะคะครีมก็จะใส่พวกของที่แบบหยิบออกมาใช้ได้บ่อยถ้าเกิดเราไปหน้าหนาวอะไรก็จะเป็นพวกหมวกถุงมือถุงร้อนหรือว่าจะเป็นยาสามัญก็ได้ยาที่เรากินประจำอะไรเงี้ยหรือถ้าเกิดบางคนไม่มีโรคประจำตัวก็เอายาไปเผื่อได้นะแบบยาแก้ท้องเสีย พวกคาร์บอน เอ่อ ยาแก้ปัสสาวะอักเสบอะไรเงี้ยเพราะบางทีเราไปต่างประเทศเนี่ย เราแบบอั้นฉี่เงี้ยแล้วก็ปิดนะคะ ตอนปิดก็ ล็อกอันนี้ด้วย หนึ่ง ตรงนี้ตรงกลางด้วยสองแล้วก็ตรงนี้ก็คืออีกอันหนึ่ง สามก็ได้แล้วนี้ แล้วตรงนี้เนี่ย ตรงหัวเนี่ยมันก็ยังมีซิปอีกนะทุกคน คือมันมีหลายช่องมาก ใส่ของได้อีกนะคะ ไอ้ตรงนี้คิมชอบใส่พวกทัพเพอร์แวร์ พวกจานชามอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกช้อนส้อมนะคน ช้อนส้อมพลาสติก ใส่ไปเลย เรียบร้อย ทีนี้มันก็จะเหลือด้านข้างตรงนี้นะคะ สองข้าง ด้านหนึ่งเนี่ยคิมเอาไว้ใส่กระติกน้ำนะคะ จะเป็นกระติกแบบสแตนเลสนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดทุกคนรู้สึกว่ามันหนักเกินไปอ่ะ ก็ไปซื้อน้ำในเซเว่นพวกน้ำคริสตัล เออ น้ำเนสเล่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ก่อนเข้า gate เนี่ยก็เทน้ำทิ้งหรือว่ากินน้ำให้หมด เพราะว่าข้างใน gate เนี่ยมันจะมีตู้น้ำให้กดฟรีนะคะ เราก็จะต้องไปซื้อที่แบบสนามบินนะ โคตรแพงเลยน้ำอ่ะ ใส่ไว้ อีกด้านนึงเนี่ยเราก็ใส่ถุงพลาสติกเปล่าๆนะคะ เอาไว้ใส่เสื้อผ้าที่ใส่แล้ว หรือไม่บางทีก็ใส่รองเท้าแตะเราก็ได้นะคะ เวลาคิมไปเที่ยวเนี่ยคิมก็จะใส่รองเท้าผ้าใบกับตัวเลย แล้วก็ใส่รองเท้าแตะไว้ในกระเป๋า หลายๆคนถามว่าใช้รองเท้าแตะอะไร อันนี้คิมจะบอกรองเท้าแตะนี่เป็นรองเท้าแตะที่ดีที่สุดในโลกคือนี่ค่ะ รองเท้าแตะแบ็คเอาท์ทุกคน คือตอนนี้เน่าแหละ ตอนนี้จริงๆคิมมีสองคู่นะคะ คู่แรกเนี่ยคิมลืมทิ้งไว้นะคะ ลืมเอากลับบ้านมาจากต่างประเทศ คิมก็เลยไปซื้อแบบสีเดียวกันไซส์เดียวกันเลยทุกคน คือมันดีมากๆ คิมเอาไปแบบว่าขึ้นเขาลงห้วยปีนนู่นปีนนี่ ดีมาก พื้นไม่ลื่นเลยทุกคน โคตรดีอ่ะ คิมก็จะหาถุงใส่ไปนะคะ ปกติคิมจะใส่ในถุงซิปล็อกอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่มีไม่เป็นไรใส่ถุงพลาสติกธรรมดาก็ได้ ห่อไว้ทุกคน แล้วก็ใส่ไปด้านข้างอ่ะ คิมเพิ่งรู้ว่ามันสำคัญมากๆก็คือนี่ไดร์เป่าผมทุกคน คือแบบมันไม่ได้ช่วยเรื่องการเป่าผมอย่างเดียว สมมติว่าเราไปต่างประเทศเนี่ย เราก็เลยอยากรีบอาบน้ำรีบสระผม แล้วก็รีบนอนใช่ไหมคนก็ไปเป่าหัวได้ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราไปที่หนาวๆมากๆ คิมจำได้ว่าคิมไปอินเดียแบบลบยี่สิบสององศาอะไรเงี้ย แล้วมันแบบไม่มีแบบเครื่องทำความอุ่นทุกคนเป็นทรมานมาก คิมก็เลยนึกถึงไดร์เป่าผมเว้ย เราสามารถแบบเอาไดร์เป่าผมมาเป็นเครื่องทำความอุ่นให้กับเราได้ทุกคน ถ้าเกิดกระเป๋าใครพอเนี่ยก็ใส่เพิ่มไปได้เลย ต่อไปเป็นกระเป๋าเล็กของคิมนะคะ คิมจะสะพายไปข้างหน้าอย่างนี้ สะพายไปข้างหน้าอย่างนี้เลยทุกคน จะเก็บของพวกของสำคัญต่างๆนะคะ ดูช่องข้างในก่อน ถ้าเกิดดูอย่างนี้นะคะ มันจะมีช่องด้านหน้า แล้วก็ช่องข้างในทุกคน ซึ่งช่องข้างในเนี่ยมันแบ่งเป็นช่อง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 อีกนะคะ ช่องข้างในเนี่ยคิมแบ่งหลักๆเป็นสามช่องนะคะ ก็คือมีช่องด้านในสุด ช่องตรงกลาง แล้วก็เป็นช่องเล็กๆตรงนี้นะคะ ช่องเล็กๆเอาไว้ใส่ของเป็นรูๆอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหม ช่องข้างในช่องที่ลึกสุดเนี่ยคิมจะเก็บพวกเอกสารสำคัญ พวกวีซ่าพาสปอร์ต หรือว่าเป็นของที่เราไม่ได้แบบหยิบออกมาใช้บ่อยอะ่ะ ในนี้ก็มีพวกพาสปอร์ต มีวีซ่า แล้วก็อันนี้นะคะ ก็คือเป็นซองเงิน สมมติคิมแลกมา หนึ่งหมื่น บาท คิมอาจจะเก็บไว้ในนี้ประมาณ เจ็ดพัน แล้วอาจจะมีพวก power bank สายชาร์จอะไรเงี้ยค่ะ ใส่ไว้เลย ปิดไว้ ใส่เข้าไปในกระเป๋าข้างในสุดทุกคน แล้วก็จะเป็นกระเป๋าตรงกลางนะคะ ก็เป็นแบบของที่เราหยิบออกมาได้บ่อยที่สุด ก็จะเป็น เอ่อ ก็มีโทรศัพท์ กล้อง แต่ว่าตอนนี้กล้องคิมพังนะคะ เอาไปส่งซ่อมอยู่ก็เลยเอาให้ทุกคนดูไม่ได้นะคะ แต่ก็คือใส่กล้อง หูฟัง ใส่หูฟังไปด้วย กระเป๋าตังค์ของคิมนะคะ คิมจะเป็นกระเป๋า อันนี้คิมกระเป๋าตังค์นี่เหมือนป้าซื้อมาให้ คิมชอบมาก มันจะมีสายอันนี้ทุกคน ถ้าเกิดใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย เราสามารถเอาตรงนี้นะคะ คล้องกับตัวกระเป๋าได้ คล้องกับตัวกระเป๋าได้เลย เพราะอะไรบางทีเนี่ยเวลามันกว้างไงทุกคนนึกออกไหมเวลาปากมันกว้างเนี่ย เราหยิบของนี่อีกระเป๋าตังค์เนี่ยอาจจะร่วงได้ แต่พอมันร่วงปุ๊บ มันยังอยู่กับเรา เห็นไหม โคตรดี ใส่เข้าไป ต่อมาเนี่ยมันจะเหลือช่องเล็กนะคะ ช่องเล็กคิมจะใส่พวกแป้งหรือว่าลิปมัน บางทีเรานั่งเครื่องนานๆใช่ไหมคนหน้าจะแห้งแล้วก็น่าจะแบบ หน้าซีดเลยทุกคน เราก็แบบเอามาเติมได้ก่อนลงเครื่อง นี่คือแป้งใส่แป้งเข้าไป ก็มีลิปมัน สวยและ อันนี้หอม ใส่เข้าไปเลยนะคะ ตอนนี้โคตรร้อน หรือบางทีก็อาจจะมีไดอารี่นะคะ หรือสมุดจดบันทึกการเดินทางนะคะ ก็เอาใส่ไปได้ และที่สำคัญที่ทุกคนต้องมีก็คือปากกาทุกคน เวลาเขาให้จดแบบไป ตมเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยสำคัญมาก ไม่งั้นก็คือต้องไปต่อแถว รอใช้จากคนอื่น ไม่ก็ไปขอเราต้องเรียกคนอื่นใช้นะคะ นี่สำคัญมากปากกา แล้วก็ปิดได้เลย เสร็จแล้วมันจะเหลือด้านหน้าอีกอันนึงนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็จะใส่พวกแอลกอฮอล์หรือมาร์คสำรอง แล้วก็อันนี้ก็สำคัญนะ คือทิชชู่เปียก ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ที่คิมชอบใส่มากๆ ก็คือจะเป็นลูกอมดับกลิ่นปากเว้ยทุกคน เพราะเวลานั่งเครื่องบินนานๆ หรือเดินทางนานๆอะไรเงี้ย ก็จะเอามาแบบอมเล่น หรือว่าถ้าเกิดแบบ หิวระหว่างทางเนี่ยคิมก็จะใส่กราโนล่าหรือไม่ก็เป็นช็อกโกแลตบาร์เข้าไปในนี้นะคะ อาจจะใส่พวกน้ำยาบ้วนปากหวียาดมอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ข้างหน้า แล้วก็อีกอันนึงที่คิมแบบทำประจำนะคะ แล้วก็เวลาผู้หญิงเดินทางคนเดียวเนี่ยก็มีไว้ก็ดีนะ ก็คือนกหวีด เวลาคิมไปเที่ยวคนเดียวอะไรอย่างงี้คิมก็จะใส่ไว้นะคะ ทุกคน นี่เป็นแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ผูกแล้วนี่คิมไปซื้อมา ยี่สิบบาทเอง โอ้ นี่เสียงดังฟังชัด ผูกไว้เลยนะคะ นี่ผูกไว้กับตัวกระเป๋าเลย มีไว้ เอาไว้เป่า ท้ายที่สุดนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะทุกคนก็คือคิมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปถ่ายสำเนาพาสปอร์ตหรือสำเนาวีซ่าของตัวเองไว้นะคะ สักแบบ สองสามอันก็ได้อย่างละสองสามอัน ทีนี้สมมุติว่านี้เป็นสำเนาพาสปอร์ตของคิมนะ คิมจะพับอย่างนี้นะคะ แล้วก็เก็บ ไว้ในตามแบบตามในกระเป๋านะคะ อันนึงอาจจะเก็บไว้ตรงช่องตรงนี้ อีกอันนึงอาจจะเก็บไว้ในกระเป๋าข้างใน หรือไม่ก็อาจจะเก็บไว้ในกระเป๋าเล็กด้วยนะคะ อย่างนี้ เก็บไว้เวลาแบบว่าเขาเรียกขอดูอะไรอย่างนี้คิมเคยแบบไปจีนแล้วมีทหารมาเรียกขอดูพาสปอร์ตเนี่ยแต่ตอนนั้นคิมหาพาสปอร์ตไม่เจอมั้งทุกคนไม่รู้ว่าอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างในกระเป๋าลึกอะไรอย่างเงี้ยคิมหาไม่เจอคิมก็เลยเอาสำเนาให้เขาดูได้นะคะ แล้วก็เผื่อฉุกเฉินเวลาเราทำแบบพาสปอร์ตตัวจริงหายอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบมายืนยันตัวตนได้ โอเค นี่คือแบบเวลาคิมไปเดินทางก็คือจะรูดกระเป๋าเล็กให้มันแบบติดตัวที่สุด รูดเข้ามาใกล้ตัวเองที่สุดประมาณนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วเนี่ยก็ใส่สะพายกระเป๋าใหญ่ข้างหลัง แล้วทุกคนถามว่ามันไม่หนักหรอ มันหนักทุกคน แต่ว่ามันมีวิธีทำให้ไม่หนักก็คือ ตรงนี้ทุกคน เห็นไหม มันจะมีสายตรงนี้ กับสายตรงนี้ เรามาผูกไว้ตรงตรงเอว นี่เราผูกตรงเอวนะคะทุกคน พอผูกตรงเอวแล้วเนี่ย น้ำหนักของกระเป๋าทั้งหมดเนี่ย มันจะลงมาตรงที่สะโพก มันจะไม่ไปค้างอยู่ตรงข้างหลังทุกคน เพราะฉะนั้นเดินได้สบาย เต้นก็ได้ ตอนนี้คิดรู้สึกไม่หนักเลย ไม่มีความหนักเลยทุกคน เห็นไหม แล้วก็ไม่ต้องดึงมาติดชิดอย่างนี้นะ คนปล่อยให้มันไปข้างหลังอย่างนี้ เห็นไหม น้ำหนักของกระเป๋าทั้งหมดมันจะลงตรงนี้ มันจะไม่ไปลงที่หลัง แล้วเราจะไม่ปวดหลัง แล้วก็ไม่ปวดคอ แล้วก็สบาย เต้นก็ได้ นี่นะคะ นี่คือวิธีจัดกระเป๋าของคิม แล้วก็ จัดกระเป๋านี้แล้วคิดถึงอยากกลับไปเที่ยวแล้ว ขอให้ได้ไปเที่ยวเร็ววัน ไปแล้ว บ๊ายบาย
Hit it.